คักหลายปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับลูกๆมวนหลายคุณลุงแม่ทัพชอบมากวงโปงลางวงกองยาวนี่ตอนสมัยอยู่ภาคใต้เนี่ย ทำวง กองยาวนี่แหละไปช่วยพี่น้องที่ปัตตานีชาวบ้านไทยพุทธชอบมากนะ มาทีไรก็ชอบเสียงพิณเนี่ยนะครับเพราะดี หนูถามอะไรนะลูกเมื่อกี้ ถามอะไรนะ
คำคำถามจากทางน้องๆนิสิตค่ะท่านว่าปราสาทที่เป็นประเด็นอยู่ในตอนนี้จริงๆแล้วอะค่ะมันเป็นของใครกันแน่ค่ะท่านคะ
เป็นของไทยครับ มีคำถามอื่นไหมครับ เพราะว่าทหารไทยไม่ยอมครับ คนอื่นไม่รู้แต่ว่าทหารไทยไม่ยอม นะครับถ้ามาก็ตามที่เป็นข่าวนะครับก็ตามนั้นนะครับ มีคำถามอีกไหมครับ
มีไหมครับ มีน้องนิสิตท่านใดอยากถามคำถามเพิ่มเติมไหมครับ
มีไหมลูก วันนี้ดีใจนะฮะดีใจน้องๆดีใจทุกคนเด้อมา มาเห็นพิธี คุยกับท่านอธิการ เป็นภาษาพื้นบ้านเฮาท่านอธิการเพิ่นก็เป็นคนบ้านเฮานี่ล่ะก็ ดีใจแล้วก็เห็นมหาลัยเฮาเนี่ยเป็นหลักเป็นแกนให้กับภาคอีสานแล้วก็เห็นว่ามีห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นมาจาก ภาคอื่นก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ มหาลัยมหาสารคามบ้านเราเช่นกัน รักกันมากๆแล้วก็ สามัคคีกันดูแลเพื่อนอย่าทิ้งเพื่อนโดยเฉพาะ เพื่อนที่มีฐานะยากจน เพื่อนที่มีปัญหา ขอให้พวกเราช่วยดูดูเพื่อนด้วย ฝากท่านอธิการนะครับ ช่วยดูลูกหลานบางครั้งคนเรามันเลือกเกิดไม่ได้ นะครับ เลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะเราจะเดินทำความดี ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติได้มุ่งไปตามฝันตัวเองให้ได้ นะครับ อ๋อมีมีมีคำถามอีกบ่น้องหรือสิท้ายรูปอย่างเดียวตัวเชิญครับเชิญมา มามามาพูดใส่ไมค์กับ คุณลุงแม่ทัพเลยมา
พอดีว่าปราสาทตาเมือนธมนี่อยู่ลึกเข้ามาในเขตแดนไทยนี่เกือบกิโลเมตรใช่ไหมครับ
ไม่ถึงครับ ประมาณสัก สิบห้าเมตรนี่แหละ ครับแต่ว่าเป็นแผ่นดินไทย
คือถ้าทหารฝั่งนู้นเขาแบบขออนุญาตครับถ้าแสดงกล้ามดากอะไรอย่างนี้บอกเขาว่ามึงลงหนีเดี๋ยวนี้วันนี้กูเตะมึงอย่างนี้ได้ไหมครับ
เตะได้อยู่ย่านย่านเขาย่านเขาบ่สบายย่านเขา เจ็บตัวย่านเขาขาหักก็ ครับ เวลาสู้สู้มวยไทยนายขนมต้มเราไม่ได้หรอก สงสารเขานะลูก ครับ เขาก็ดูเขาน่าสงสารนะนะเขาตัวเล็กกว่าเราเยอะ วันนั้นก็ไปเจอแม่ทัพกับ ก็เห็นอยู่แล้วนะเจอแม่ทัพเขาก็เกรงใจ เขา ก็ให้เกียรติกันไม่เป็นไร เขาไม่ได้ใช้อาวุธก็ใช้ความอดทนอดกลั้นไว้ก่อน นะครับเราจะไม่พยายามใช้อาวุธอะไร เป็นผู้นำต้องคิดหลายๆรอบด้านเพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยแต่ถ้าใช้อาวุธก่อนก็ไม่ต้องพูด ไม่คุยแม้แต่คำเดียว นะครับ ตามนั้นตามนั้นตามในคลิปนั่นแหละ <laughs> นะครับให้น้องๆมั่นใจว่า ตั้งใจเรียนนะตั้งใจเรียนแล้วก็ไม่ต้องห่วง นะครับลุงแม่ทัพกับพี่ๆน้องๆทหารตามแนวชายแดน ทำหน้าที่ดีที่สุด ไม่มีวันที่ข้าศึกจะมาเอาแผ่นดินไทยไม่มีเด็ดขาดนะครับให้พวกเราตั้งใจเรียนหนังสืออยู่กัน มีความสุข นะครับ นอนตาหลับไม่ต้องห่วงนะครับ มีคำถามอีกไหมครับมีบอนอน้องมีบอนอ อ่ะปรบมือให้เพื่อนนะครับ
ขอสักหนึ่งบทเพลงในฐานะเหมือนมนแคนได้ไหมครับ
เหมือนกันไหมเนี่ยหน้าสองคนเนี่ย น้องนิดอุดรน้องพรขอนแก่น อุบลน้องแนนสาวแอนคนกาฬสินธุ์ พอแล้วพอแล้ว เอาท่านี้กันเนาะท่านี้กัน <laughs> แม่ทัพไม่เคยห้องอยู่ใส่เนี่ยเขาไม่ให้ห้องเขาย่านข้าศึกว่าย่านว่าสั้น เอาท่านี้แล้วเดี๋ยว ข้าศึกมันสิไปออกติ๊กต็อกมันสิบ่ย่าน นะครับมีโอกาสก็จะมาเยี่ยมพวกเราอีกเด้อแล้วก็ ยินดีทหารในพื้นที่ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนที่จะไปทำ กิจกรรม ทหารก็คือลูกหลานประชาชน ยุทโธปกรณ์ต่างๆเป็นภาษีของพวกเรา เข้าไปได้เลยคุยกับพี่ๆทหารขอรับการสนับสนุนหรือไปอบรมอะไรต่างๆนะครับยินดีทุกคน แม่ทัพก็คือแม่ทัพของประชาชน ไม่มีเบื้องลึกเบื้องหลังมีแต่แผ่นดินเท่านั้น มีแต่ความรักชาติรักแผ่นดินเท่านั้น ไม่มีเรื่องอื่นมาเกี่ยวข้อง นะครับขอให้น้องๆได้ตั้งใจเรียนเป็นคนดีของสังคมเป็นคนดีของ มหาลัยมหาสารคามของเรารักษาชื่อเสียงของเราไว้ตลอดตลอดไปขอบคุณครับขอบคุณครับน้องๆทุกคนครับ
ขอขอบพระคุณท่านพล
ถ่ายรูปถ่ายรูปยัง มาบอกให้แม่ทัพห้องเพลงหรือบังอาจนะ
ในโอกาสต้องขอขอบพระคุณท่านพลโทบุญสินพาดกลาง
อ่าผมจากเอ่อในฐานะที่เป็นนิสิตเอ่อจากเอ่ออำนาจเจริญอุบลราชธานีนะครับอ่าในพื้นที่ที่เกิดเหตุเนี่ยผมจึงอยากถามท่านแม่ทัพว่าอ่า ถ้าเกิดมีการปะทะกันจริงๆยกระดับไปถึงขั้นนั้นจริงๆแสนยานุภาพของกองทัพเฮ้านี่พร้อมบ่ครับท่านแม่ทัพครับในการที่สิรบสมมุติว่าไปฮอดจุดนั้นอีหลีครับ
เขาเตรียมการไว้หมดแล้ว เอาปรบมือหน่อยปรบมือให้ทหาร ให้พวกเขานอนตาลับโลดบอกคุณพ่อคุณแม่เด้อที่เมืองคลิปแม่ทัพอยู่นั่น เอฟ ซี แม่ทัพมีแต่อายุเจ็ดสิบขึ้นเด้อ ผู้ลงคนมาขอถ่ายรูปหนับปัดกับเหลียวไม่เห็น กับหนากล้องก็ว่าเป็น เป็นตาเป็นตาฮักก็ยังนี่คุณป้าคุณยาย เตรียมให้หมดแล้วเขาเขาบ่กล้าดอกนะครับท่านเขากล้าคือ เมื่อทุกอย่างจะจบภายในสามวันนะครับ ไม่มีปัญหาครับ ครับ จบ จบไปแมนเฮ้าได้เขาได้จบ <laughs> ปลอดภัยครับ บ้านน้องปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าแม่ทัพจะอยู่ข้างหน้าตลอดจะไม่ได้มาอยู่กับพวกเรา แม่ทัพไม่เคยอยู่ข้างหลังนะครับ ขอบคุณครับมีคำถามอีกเชิญน้องมา เอ๊ะน้องคนนี้สงสัยเป็น เป็นทหารสมัยพระนเรศวรเก่าได้นี่
คำคำถามเดียวครับคือขันสมมุติว่า ฟังข้าเจ้านี่ขึ้นมาอันภาษาตาเมือนทมมาแสดงกามดากจังซุนจังสันจังซี่นี่แล้วแบบว่าเฮาจับเขาขังคุกเลยได้บ่ครับแล้วให้ uncle นี่มาประกันตัวได้บ่ครับบอกว่าบอกบอกพ่อสูมาประกันตัววางซี่ได้บ่ครับ
เอาปรบมือให้เพื่อนนะครับ <laughs> น้องเรียนรัฐศาสตร์ใช่ไหมเนี่ย
การการเมืองการปกครองครับ
เดาไม่ผิด <laughs> นักนักการเมืองการปกครองจะเป็นทั้งซี่ละค่อนข้างจะเด็ดขาดเนาะ ก็ชื่นชมคำถามนะครับ เรื่อง ขึ้นไปขึ้นมาเนี่ยมันเป็นข้อตกลงของรัฐบาลเขาทางประเทศไปโดนแล้วทั้งสองประเทศ สมัยก่อนเนี่ยที่เรามีการปะทะกันน่ะตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ของเรายึดไว้หมดแล้วแต่ว่าด้วยรัฐบาลต้องการ อนุโลมให้กับพี่น้องประชาชนขึ้นมา มากราบไหว้ปราสาทตาเมืองทม นะครับ ซึ่งเป็นข้อตกลงมานานแล้ว แม่ทัพก็หัวมามาเป็นนาทีก็เขาเฮ็ดยุงซี่ดวนระเบิดสูเอาดวนแล้วก็ไก่เพิ่นขึ้นมาคือเก่าแต่ว่าก็ อย่าแสดงอาการหยัง นะครับอย่าแสดงอาการหยังก็ขึ้นมาหามอาวุธเอาขึ้นมา ถ้ามีการปะทะกันปุ๊บเนี่ยตรงนี้จะถูกปิดทันที และก็จะไม่เปิดอีก แต่ตัวนี้ยังไม่มีอะไรก็ให้พี่น้องฝั่งกัมพูชาขึ้นมาได้ นะครับเพราะนั้นก็ไม่ต้องห่วงอันนี้คือเป็นแผ่นดินไทยหมุดจะอยู่ตรงไหนไม่รู้รู้แต่ว่าแผนที่นี้เป็นของไทยนะครับปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับครับ ครับ ขอให้น้องประสบความสำเร็จนะให้เป็นปลัดอำเภอนะลูก โอ้คนผอมๆนี่มาทำอะไร ปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ มีคำถาม
ก็
เชิญนะ
อยากจะถามว่าในการที่เสบียงอาหารเนี่ยครับเราพร้อมเพรียงกันสักเทือกละเท่าไหร่ครับ
เสบียงอาหารเราจะอยู่กันได้สักเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เสบียงอาหารนี่กองทัพมีการฝึกมีการจัดระบบอย่างดี อยู่รบเมื่อไหร่ก็อยู่ถึงเมื่อนั้น อยู่จนเราจะชนะไม่มีขาดแคลนครับ ไม่มีขาดแคลนเป็นระบบการ ส่งกำลังบำรุงของหน่วยกองทัพ ปัจจุบันนี้เตรียมให้หมดแล้ว นะครับไม่มีการไปซื้อในท้องตลาดจะมีระบบการส่งข้าวส่งอาหารของฝ่ายทหารอยู่ขอให้น้องๆมั่นใจว่าไม่มีขาดแน่นอนแต่ที่พวกเรา นำข้าวปลาอาหารไปเสริมให้เป็นอาหารเสริมต้องขอบคุณหลายๆคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พวกเขาน้องนุ่งเนี่ยเอามาม่าปลากระป๋องไปให้เขาก็เป็นเสริมเสริมให้กับน้องๆทหารแนวหน้าเนาะแต่จริงๆก็มีในระบบเขาอยู่แล้วสามารถอยู่ในตัวของเขาอยู่ในตลอดจนกว่าการจะชนะนะครับ มีหนึ่งคำถามนั้น
ในโอกาสนี้ก็จะขอให้กำลังใจท่านแม่ทัพนะครับท่าน เป็นแนวหน้าผม โอ้ย ปลื้มมากถูกครับ
ปรบมือกอดหน่อยกอดกอด กอดได้ซื้อหามหามใส่ซอกคอเด้อ ขอบคุณขอบคุณ
ขออนุญาตนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ หมดแล้วบ่เนาะคำถาม ครับหมดแล้วเนาะก็ ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับ ถ้ามีอะไรทหาร พร้อมเป็นทหารของประชาชน เป็นทหารของพระราชาเท่านั้น นะครับ น้องๆไม่ต้องห่วงว่าประเทศชาติมันอย่างนี้แล้วจะยังไงก็อยู่อย่างนี้แหละนะครับไม่ต้องห่วงนะครับการเมืองเขาก็ว่าไปแต่เราไม่มีผลประโยชน์อะไรดูแผ่นดินไว้ให้ลูกหลานต้องขอบคุณท่านอธิการบดีที่ให้โอกาสผมได้มาพบน้องๆนะครับขอบคุณอาจจะถ่ายรูปไม่ไม่ครบ ทุกคนถ้ามีโอกาส ค่อยถ่ายรูป <laughs> ก็ยินดียินดีต้องขอบคุณแล้วก็ชื่นชมความสามารถชื่นชมน้องๆทั้งวงดนตรีแล้วก็ที่การแสดง สวยมากก็ขอให้รักษาคุณงามความดีนี้ไว้ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอขอบพระคุณท่านพลโทบุญสินพาดกลางนะคะ ท่านแม่ทัพภาคที่สองที่ได้พบปะและให้โอวาทตอบคำถามนะคะ นิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามของเราเกี่ยวกับข้อสงสัยต่างๆ ที่มีต่อ การบ้านเมืองในวันนี้ค่ะ